ครับสวัสดีครับวอนห้วยปลาไหลครับ วันนี้ก็จะมาปักเบ็ดนะครับ ตามหมายธรรมชาตินะครับเป็นกลางต้งนะครับ ซึ่งกลางต้งนี่จะติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ รอบๆนี่จะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนลำไยนะครับเป็นสวนลำไยนะครับติดๆหมู่บ้านเลยนะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับอึมครึมครับเหมือนฝนจะตกแต่ลายปุ่นนะครับรู้สึกว่าฝนจะตกนะครับ นะครับ ติดตามลุ้นนะครับว่าวันนี้นะครับในคืนนี้ จะได้ตั๋วก็ครับอลองตามไปดูนะครับ ครับเบ็ดกำลังกำลังทำเซ็ตนะครับเบ็ดนะครับกำลังทำเซ็ตพอดีนะครับ สำหรับ เหยื่อนะครับ เป็นไส้เดือนนะครับ แล้วก็เบ็ดนะครับพร้อมที่จะปักนะครับเดิน ครับลักษณะเสียบเหยื่อก็ประมาณนี้นะครับ เสียบเหยื่อนะครับ นี่นะครับรู้สึกว่าข้างหลังนะครับจะถูกแล้วครับ มิดมิดมีแล้วครับไม่เห็นแล้วครับอ่ากำลังปักเบ็ดได้บอกกี่หลังนะครับ รู้สึกว่าข้างหลังข้างหลังนะครับจะจะโดนแล้วนะครับ ครับหลังจากใส่นะครับปักเบ็ดไปยังมาถึง อ่าสี่ห้าหลังนะครับรู้สึกว่าจะ มานะครับมาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เป็นปลาดุกนะครับปลาดุกแบบใส่งามๆเลยนะครับ ใส่งามๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี อย่างที่จะต้องใส่นะครับ ครับต้องขอ ถอดขึ้นไว้ข้างบนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไว้ที่ หนาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะปักเบ็ดต่อไปนะครับ ปักเบ็ดเช็ดนะครับที่ได้ได้กลับมากลับมาเก็บนะครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับวันนี้นะครับ ครับ ครับซึ่งตอนนี้นะครับอ่าก็ เป็นช่วงที่ค่ำนะครับสำหรับ วันนี้ก็จะเดินนะครับเดินดูนะครับว่า เบ็ดนะครับ ครับนี่นะครับหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาดุกครับใส่งามๆอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ ใส่งามๆนะครับ ขออนุญาต เก็บปลาก่อนนะครับเนอะ ตอนนี้บรรยากาศนะครับฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ หลังนี้น่าจะมีครับหลังนี้น่าจะมีนะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ มานี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับ มาดุกนะครับ หลังนี้สีตึงๆนะครับ มันจะมีตัวก็ เออมีครับมีตัวนะครับเป็นปลาดุกนะครับ ดุกใส่งามๆนะครับ ไว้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 อย่าอย่าอย่า ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับเนอะ นี่ก็เอองามงามงาม อีกหนึ่งแต้มนะครับอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหสวยงามมากสวยงามมาก ขึ้นที่ปลอดภัยไว้ก่อน หนึ่งแต้มนะครับ โอ้หลังนี้ก็ถูกนะครับอ้าวถูกอีกแล้วนะครับ มีตัวมีตัวอ้าว ใส่งามๆใส่งามๆ มีตัวครับมีตัวขออนุญาตนะครับเนอะเนี่ยเก็บอีกรอบ ฝนโปรยลงมาเรื่อยๆเออนี่ก็ถูกครับนี่ก็ถูกนี่ก็ถูกอืม อืม นี่ก็อีกหนึ่งตัว ปลาดุกอีกแล้วครับ ไซส์งามๆไซส์งามๆ ไซส์งามๆอีกแล้วครับ สำหรับ คืนนี้นะครับ ที่ได้ เดินดูเบ็ดมาครับ ก็วันพรุ่งตอนเช้านะครับจะมาดูแหมรอบนึงครับ สำหรับคืนนี้ครับมามาดูนะครับว่าจะได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับ ทั้งหมดนะครับคืนนี้นะครับได้ทั้ง ปลาดุกแล้วก็ปลาปลาหมอนะครับ ปลาดุกได้อยู่สิบห้าแต้มนะครับ ปลาหมอได้อยู่ห้าแต้มนะครับรวมเป็นสามแต้มนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับคืนนี้คุ้มอยู่นะครับสำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับที่มาก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับ แล้วมาติดตามนะครับตอนตอนเจ้านะครับ มาตอนเจ้าจะได้แหมกี่แต้มนะครับสำหรับ คืนนี้ครับก็คงจะ กลับบ้านก่อนนะครับ ครับหลังจากเมื่อคืนนี้ครับ ที่มาได้มา ดูเบ็ดตอนกลางคืนนะครับได้อยู่ สาวแต้มนะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเจ้านะครับ ที่จะมาเก็บเบ็ดกันนะครับตอนเจ้าๆนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ลองตามไปดูนะครับว่าเจ้านี่นะครับ จะได้เพิ่มกี่แต้มนะครับ หลังแรกครับ เงียบครับหลังแรกเงียบ หลังนี้ หลังนี้ตีนะครับแต่บติดนะครับน่าจะรุดนะครับ น่าจะรุดไปแล้ว หลังนี้ ถ้าจะรุดนะครับ อืม ดูสภาพนี่ถ้าจะรุดนะครับหลังนี้นะครับ ยังแห้วอยู่นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยนะครับ เออหลังนี้นะครับน่าจะมีตัวนะครับเออปลา ได้แล้วครับอีกครับหนึ่งแต้มนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับหรือว่าทางเหนือก็ห้องปลาหลิมนะครับ ครับสำหรับ อ่าสำหรับเจ้านี่นะครับ ก็ได้แหมแต้มเดียวนะครับ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นของนี่จะมาแหมรอบนึงนะครับ อ่าจะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุตินะครับเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับวอนห้วยปลาไหลนะครับขอบคุณครับ